สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็ จะมาเรียนกันเรื่องการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นพหุคูณของ สิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน ในรูปทศนิยมกันนะครับ ที่เราเรียนที่ผ่านมานะครับ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น สิบ เป็น หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพัน นะครับ เราก็จะสามารถนำมาเขียนเป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง และทศนิยม สามตำแหน่งได้นะครับ ส่วนวันนี้ เศษส่วนจะอยู่ในลักษณะที่ตัวส่วนไม่ใช่ สิบ ไม่ใช่ หนึ่งร้อย ไม่ใช่ หนึ่งพัน นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวส่วนนะครับ ให้เป็น สิบ เป็น หนึ่งร้อย แล้วก็เป็น หนึ่งพัน ได้นะครับ เปลี่ยนยังไงเดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ต้องการให้ ให้เราเขียนเศษสองส่วนห้านะครับ ให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะครับ ว่าจะได้เป็นเท่าไหร่นะครับ สังเกตตัวส่วนนะครับเป็นห้านะครับ ซึ่ง เรายังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้นะครับนะปกติตัวส่วนต้องเป็น สิบ เป็น หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพัน นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนได้นะครับ ตามที่เราเรียนเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักเรียนนะครับ ก็คือต้องหาตัวคูณนะครับ มาคูณตัวส่วนนะครับ ให้ตัวส่วนของเราเนี่ยเป็น สิบ หรือเป็น หนึ่งร้อย หรือเป็น หนึ่งพัน ก็ได้นะครับ ตัวอย่างนี้ครูจะเปลี่ยนตัวส่วนให้เป็น สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็นำเศษสองส่วนห้านะครับ อ่า มาเปลี่ยนตัวส่วนเป็น สิบ นะครับ ตัวเลขที่คูณ ห้า และได้ สิบ นะครับ ก็คือ เลขสองนะครับ เราก็เอาสองมาคูณทั้งเศษทั้งส่วนแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่า เมื่อคูณเสร็จนะครับ ผลคูณก็จะได้ เศษสี่ส่วนสิบนะครับ ซึ่งเศษสี่ส่วนสิบมีตัวส่วนเป็น สิบ แล้วนะครับ เราก็สามารถ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้แล้วนะครับ จะได้คำตอบคือ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ถูกต้องนะครับ แล้วก็มาเขียนตอบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อแรกเสร็จแล้วนะครับ ก็สรุปได้ว่าเศษสองส่วนห้านะครับ สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้เป็น ศูนย์จุดสี่ นั่นเองนะครับ เราไปดูข้อที่สองกันเลยนะครับ เศษสิบสองส่วนยี่สิบห้านะครับ ข้อนี้ เราต้องเปลี่ยน ยี่สิบห้า นะครับ ให้เป็น สิบ ให้เป็น หนึ่งร้อย หรือเป็น หนึ่งพัน นะครับ เปลี่ยนอย่างไหนได้ สะดวกก็ให้เปลี่ยนในลักษณะนั้นนะครับ ถ้าสังเกตอันเนี้ย ยี่สิบห้า ตัวส่วน ยี่สิบห้า เนี่ย เราจะเปลี่ยนตัวส่วนเป็น สิบ เนี่ย ก็เป็น ก็เปลี่ยนไม่ได้นะ นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย อ่ะ ยี่สิบห้า คูณอะไรได้ หนึ่งร้อย มีไหมครับ ยี่สิบห้าคูณสี่อ่าถูกต้องครับยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อยนะ นะครับ ถามว่าเราจะเปลี่ยนตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน ได้ไหมข้อนี้ ก็ได้นะครับแต่ตัวคูณเราต้องคูณสี่สิบแทนนะครับถึงจะได้ หนึ่งพัน นะครับแต่ข้อนี้ครูให้คูณสี่นะครับต้องการตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ผลคูณนะครับสิบสองคูณสี่ได้ สี่สิบแปดนะครับตัวส่วนก็เป็นหนึ่งร้อยนะครับยี่สิบห้าคูณสี่ก็ได้หนึ่งร้อยนะครับซึ่งตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถนำ มาเขียนเป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้เลยนะครับข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับอ่านะก็สรุปได้ว่าเศษสิบสองส่วนยี่สิบห้านะครับเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นอ่าขอโทษนะครับเศษสิบสองส่วนยี่สิบห้าสามารถเขียนเป็นทศนิยมได้เป็น ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ อ่าไปดูข้อที่สามเลยนะครับเศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ต้องการเปลี่ยนตัวส่วนให้เป็นสิบหรือเป็นหนึ่งร้อยหรือเป็น หนึ่งพัน จะเปลี่ยนได้ เป็นเท่าไหร่ดีเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณอะไรได้สิบมีไหมครับ ไม่มีเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณจำนวนอะไรได้หนึ่งร้อยมีไหม ที่เป็นจำนวนนับจำนวนเต็ม ก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณอะไรได้ หนึ่งพัน นะครับ มีใครรู้บ้างเอ่ย อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปดนะครับได้ หนึ่งพัน อันนี้ต้องจำไว้นะเดี๋ยวต้องเจอในแบบฝึกแน่ๆเลยนะครับ อ่ะนะครับผลคูณนะครับสี่สิบสองคูณแปดนะครับได้ สามร้อยสามสิบหกนะครับตัวส่วนก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปดก็ได้ หนึ่งพัน นะครับก็ได้เศษสามร้อยสามสิบหกส่วน หนึ่งพัน ซึ่งเป็น อ่าตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสามตำแหน่งได้นะครับข้อนี้ก็ตอบ ศูนย์จุดสามสามหก นั่นเองนะครับ สรุปก็คือ เศษสี่ร้อยอ่าขอพูดผิดอีกแล้วเศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เป็น ศูนย์จุดสามสามหก นะครับ นะถ้านักเรียนสังเกตนะครับสิ่งสำคัญของเรื่องนี้นะครับ การเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วน ไม่ใช่เป็นสิบเป็นหนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพัน นะให้เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งและสามตำแหน่งนะครับเทคนิคก็มีอยู่แค่ว่าให้นักเรียน เปลี่ยนตัวส่วนนะครับให้เป็นสิบหรือให้เป็นหนึ่งร้อยหรือเป็น หนึ่งพัน อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วค่อยมาเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมอีกทีนะครับนั่นคือ หลักสำคัญของเรื่องนี้ที่สอนนะครับนะ ภาระงานนะครับ ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับหน้า หกสิบห้า นะครับ มีอยู่ หก ข้อนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ทำเสร็จแล้วก็ ส่งมาให้ครูนะครับ ส่งเป็นในอัลบั้มส่งงานคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่เรื่องหน้านะครับ สวัสดีครับ